คือเพิ่งลงจากห้องผ่าตัดเลยเนาะ
ใช่ นี่ค่ะพี่บุ๋ม
ทำวันนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยจำได้ไหม
ก็ยังมึนๆอยู่
มันตอนนี้ยังมึนๆอยู่นะคะ ตอนทำหน้าอกจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้เลยนะคะพี่ผมอาจจะช้านิดนึงนะคะพอดีว่าเพิ่งเสริม
เพิ่งฟื้นใช
ใช่เพิ่ง่ฟื้นตัวนะคะ อันนี้ก็ทำกับแพทย์เฉพาะทางโดยตรงกับคุณหมอต้นเนาะแล้วก็เป็น ลูกค้าที่จะเห็นได้เลยของเราไม่มีสายเดนนะคะ
ใช่ค่ะนี่นะคะหลังทำเสร็จ
คุณหมอไม่มีแบบรอยช้ำคือทรงสวยมาก อันนี้คือจะให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ขอโทษนะคะ
ค่ะ
พอเพราะตอนนี้กำลังรัดผ้าอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะเนินนี่คือเนินนะคะเนินหน้าอก
อันนี้คือวันแรกนะคะ เนินนี่คือเห็นได้ชัดเลย ชอบไหมคะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทรงเขาจะสวยกว่านี้เนาะค่ะนะคะท่านอื่นๆที่แบบสนใจอยากเสริมหน้าอกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวจังเลย เสริมหน้าอกสลบไปจะเป็นยังไง ก็คือตื่นมาก็ปกติเลย มีหน้าอกจำอะไรไม่ได้ ตื่นมาก็มีหน้าอกเลยนะคะ
ใช่ค่ะตอนทำก็ใช้เวลาทำไม่นานเนาะขนุนแต่ว่าก็
ใช่
หลังทำก็จะมีพักฟื้นที่คลินิกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะได้กลับบ้านอันนี้ของพี่บุ๋มก็เสริมเสร็จเรียบร้อยพักฟื้นเรียบร้อยนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังอาจจะมีแบบมึนๆนิดนึงเนาะตอนนี้แฟนก็มารอรับแล้วนะคะพี่บุ๋ม
ใช่ ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการให้เรื่อยๆนะคะ